มาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง มาฮอดบ้านแล้วมาเบิ่งอันพี่ส้มเพิ่น พี่ส้มเพิ่นห่อหมกพี่น้อง ทำห่อหมก ห่อหมก อันนี้เป็นหมกไก่พี่น้อง นี่แหละผู้เฮ็ดไอ้กับข้าวแต่ละมื้อกะเป็นพี่ส้ม พี่ส้ม มาจากประเทศอะไรนะ ประเทศอะไร ประเทศอะไร แม่สอด แม่สอดเหรอ อ๋อ มาจากแม่สอด มาจากแม่สอด จะมีอยู่สามคน จะมีอยู่สามคนพี่น้อง มีพี่ส้ม แล้วก็พี่เปิ้ล แล้วก็อีกคนนึงชื่ออะไรไม่รู้ ชื่ออะไรนะ
น้อย
ชื่อน้อย พี่ส้ม พี่เปิ้ล พี่น้อย มีอยู่สามคนที่เป็นแม่บ้าน ทำกับข้าวทุกวันที่ไปขายพี่น้อง ก็สิมีอันนี้หมกหน่อไม้ เมนูหมกหน่อไม้ เพิ่นสิห่อพี่น้อง เพิ่นสิห่อเป็นห่อหมกแบบนี้พี่น้อง ก็คือบ้านเฮานั่นล่ะ ฝีมือเพิ่นพี่น้อง งาม นี่ อันนี้สิเป็นห่อหมกไก่ หมกไก่ใส่หัวปลี อร่อยมาก ฝีมือสุดยอดเลยเนี่ย นี่เนี่ย คนนี้ทำเนี่ย อร่อย มีห่อส้มพร้อม เพิ่นเฮ็ด โอ้ หลายพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่าวลาวสิให้พี่น้องเบิ่งไปเทื่อละอย่างพี่น้อง มื้อนี้สิให้เบิ่งไอ้ประเภทที่แบบห่อหมกซะก่อน เดี๋ยวคลิปต่อไปสิมาให้เบิ่งไอ้เพิ่นห่อไอ้ส้ม หรือว่าแหนมพี่น้อง เป็นแหนมเนื้อ แหนมหมู อันนี้ก็อร่อยแซ่บ เพิ่นเฮ็ดนี่สุดแซ่บ ลูกค้าหลายพี่น้องเอ้ย ไปขายแต่ละมื้อนี่ โอ้ย เบิด เพิ่นเฮ็ดเทื่อละจักห่ออะ ทำทีละกี่ห่อ ห่อหมก ทำทีละกี่ห่อ วันหนึ่งทำกี่ห่อ
ไม่รู้ ไม่
ไม่นับเหรอ เขาบอกไม่ได้นับ ประมาณไอ้อย่างหมกไก่นี่ก็ 15 ได้ไหม ประมาณ ไม่ถึงนะ ไม่น่าถึง เฮ้ย ก็น่าจะถึงนะ ถ้าที่มีให้เขาไปถึงนะ นี่ก็เนี่ย เห็นไหม สอง สี่ หก แปดแล้วเนี่ย อันนั้นไปกี่ห่อ สองห่อเหรอ อ๋อ ไปสองห่อ แล้วก็ 10 ห่อแล้ว ว่าได้ประมาณ 20 ห่อนะพี่ส้ม ประมาณ 20 ห่อ เนี่ย นี่ก็แปดแล้ว แปด 10 10 กับที่เขาเอาไป 10 ห่อ เนี่ย เหลืออยู่นี่ก็ประมาณ 10 วันละ 10 ห่อ อันนี้ก็อยู่ประมาณวันละ 20 ห่อ หมกไก่ หมกหน่อไม้ก็ 20 ห่อ แล้วก็มีหมกปลาดุกอีก 30 หมกปลาดุกประมาณ 30 ห่อพี่น้อง 30 ห่อนะ ส้มทำคนเดียวเลย ทำคนเดียวหมดเลยเนี่ย โอ้โห สุดยอด เก่งมากเลย เก่งหลายพี่น้อง เก่งหลาย เพิ่นห่อนี่แล้ว เพิ่นก็สิห่อแหนม จะทำอย่างทำไอ้นี่ห่อไอ้นี่เสร็จ แล้วก็จะไปทำห่อแหนมอีก กว่าจะได้นอนแม่ง 4 ทุ่มนะ กว่าจะได้นอนก็ 10 โมงพี่น้อง 10 โมงหรือว่า 4 ทุ่ม เพื่อเพิ่นสิได้นอน ตื่นเช้ามาทำงานตั้งแต่ 6 โมง นั่งทำทั้งวัน <laughs> เหนื่อยเหมือนกันนะ <laughs> อีกคนหนึ่งก็เขาจะไปนึ่งข้าว วันนี้ทำคนเดียวนะ วันนี้ทำคนเดียว พูดถึงไง ถ้าพี่น้อยไม่หยุดก็พี่เปิ้ลมาช่วยทำ อย่างนี้พี่เปิ้ลเป็นนึ่งข้าว เราไปหุงข้าว มีข้าวเหนียวพี่น้อง ข้าวเหนียวเต็ม เฮ็ดเทื่อละ โอ้ย ข้าวเหนียวกับพวกเต็มสองถังใหญ่ วันหมู นึ่งวันหนึ่ง มื้อหนึ่งสองกระสอบ สองกระสอบครึ่ง <laughs> นึ่งมื้อหนึ่งสองกระสอบครึ่งพี่น้อง นี่ อีกคนนึง นี่ ให้ดู นี่ ให้ดู นี่คนสวย โสดนะเนี่ย พี่เปิ้ล แม่บ้าน พี่เปิ้ล พี่เปิ้ล หันหน้าดิ หันหน้ามาหน่อย FC เขาอยากดู
ใครอยากดู
FC ไง
ฮะ
FC
เซ็กซี่
FC ลงยูทูบหน้า
เซ็กซี่
เพิ่นเขินพี่น้อง เพิ่นเขิน <laughs> ผู้สาว ผู้สาว สาวโสดนั่นน่ะ โสด โสด พอยัง
อยากให้กะเหรี่ยงบอก
<laughs> FC
กะเหรี่ยงล่ะ
อะไรนะ
มันมีเพื่อนกะเหรี่ยงล่ะ
เพื่อนกะเหรี่ยง
เพื่อน
เพื่อนกะเหรี่ยง ไม่มีดิ
ไม่มีเหรอ
เออ ก็พี่ไง ก็พี่ส้มไง พี่ไง เออ
ไม่เคยมีเลยเหรอ
ไม่มี ก็เหมือนทำงานด้วยกัน แต่มันก็เปรียบไม่เหมือนไม่มีเพื่อนไง ว่า เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวค่อยพาพี่น้องมาเบิ่งอีกเทื่อนึงพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน จักหน่อยนึงมาเบิ่งเพิ่นห่อส้มซี้นส้มเนื้อพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นห่อแล้วจั่งสิออกมาให้เบิ่งนำกัน
เดี๋ยวเจอกัน
อันนั้นแม่บ้านเพิ่นนึ่งข้าวเหนียว ปกติเพิ่นก็มาเฮ็ดอยู่นี่แหละพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้มีพี่น้อยเพิ่นหยุดไป ก็เลยเพิ่นไปนึ่งข้าวแทน อันสิเป็นครัว สาวโสดสนใจอินบ็อกซ์มาได้ <laughs> หิวข้าวบ่น่ะ หิวข้าว
เอาอย่างนั้นตรงนี้ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวไปมา
อ้าว อีหยังจุบจิบกัน
แม่แต่
ยายแต่
แต่มันเอาของข้า
ได้ไหม หือ เว้าโลดนะ เว้าดังๆ โลด
มาเก้ข้าวนี่
เออ
โอ้ ภาษาใบ้นี่มีหมักบ่
โอ้ บ่เกี่ยวกัน บ่เกี่ยวกัน คนละร้าน
คนละร้าน คนละร้านว่าซั่น แกะซอยแหน่
คนละร้าน คนละร้าน บ่เกี่ยวกัน
อย่ามาดีๆ เยอะๆ ดา
อย่าใส่ความรุนแรง <laughs> เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อันคู่ผัวเมียเพิ่น
ถ่ายกัน ถ่ายวิดีโอเลย เก็บลิขสิทธิ์ด้วยนี่
เพิ่นจะเก็บลิขสิทธิ์ได้นี่เพิ่นว่า เพิ่นมีลิขสิทธิ์ได้ไงนี่ ป๊าด ผู้ใหญ่มีลิขสิทธิ์อีก
หาพริกสดก่อน
ไปหลานเขาบอก